สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องมาพี่น้องมาแซ่บๆมากๆครับมื้อนี้มื้อนี้ต้มอึ่งไข่ใส่ใบมะขามอ่อนครับโอ้ยได้มากิโลกว่ามีแต่ตัวไข่ครับพี่น้องครับ คุยกับแจ่วพริกขั่วหอมๆคักขนาดครับแกมผักนี่ดอกกระเจียวครับมาตะบานหอมๆคักแน่ครับผมตัวนี้เป็นผักกาดกรอบกับข้าวเหนียวทั้งนี้ครับมาครับพี่น้องมาแซ่บๆนำกันโลด โอ้ย ใส่บักเล่นนี่ครับบักเล่นก็งามๆเก็บมาจากเชียงหัวครับพี่น้อง คักแน่ครับ ใส่กับอึ่งนี่นี่ตัวนี้น้อยไข่ดีขนาดนะครับ ใส่แก้วโลดแซ่บๆโลดครับ เพิ่นขึ้นมาแตะบ้านมาแตะสงกรานต์แม่ค้าเพิ่นเอามาครับพี่น้อง อืม ตัวใส่นี่กำลังพอกินครับตัวละคำพอดีเลย อืม ตัวนี้สิแม่นตัวผู้ อืม ไข่ดีขนาด ป๊าด อืม คือเอาแบบเน้นๆ แซ่บๆเลยครับ อืม จุดเจียว เน้นขนาดไหนพี่น้อง แซ่บครับ อืม มักเล่นนี่สมไม่ลุยดีขนาด อันนี้ว่ากับบักเขือเทศน้อยล่ะพี่น้องเอ้ย เอาตัวนี้ดูตัวใหญ่นี่ อืม อืม ไข่ดีขนาดปาด นี่กระเพาะมัน ใส่แก้วมันก็ดู อืม แซ่บ อืม สดน้ำตามกับคักเนาะโอ้อันนี้ สิมันไซนี่อืมไซอยู่ดากเรือ เบิ่ง สายขาวจากปากพี่น้องเห็นไหมอยู่ดากพอดีอืมเหลียวดีนะเหลียวเห็น <laughs> อืม อืม ปาดตัวนี้เรื่อง <coughs> เรื่องแสบบักเตะ ไข่ดันออกมาข้างนอกอื้อหือราดแก้วเข้าไปครับ จะแซ่บขนาดครับ อื้อหือ อืม อันใดพอบดได้กับบดเลยเด้พี่น้อง กรอบอยู่ครับ แต่บางตัวมันก็แข็งเด้ ตัวใหญ่ อืม โอ้ยแซ่บครับพี่น้องครับ ของหากินยากเนาะ เพิ่นกลับบ้านไปว่างหันสงกรานต์ฝนตกก่อนสงกรานต์พอดีเพิ่นเก็บไว้ให้บ่าววันครับผม คักขนาดครับ หืม ได้กินสมใจอยากคือเก่าครับผมเบิ่งแล้วก็จัดครับพี่น้องสิได้แซ่บๆนะครับนะอืม เอาจังได๋ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจบ่าววันนะครับขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องผู้ เข้ามารับชมผู้เข้ามาติดตามขอบคุณหลายๆครับผม จังใดก็ฝากช่องอย่างนั้นไปแนวไว้แนวอ้อมอกอ้อมใจในเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้วันนี้ก็สิขอลาพี่และน้องไปก่อนครับเดี๋ยวมื้อลุ้นหาแนวแซ่บมาสู่พี่สู่น้องกินอีกครับผม มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ